56-60 สร้างตำนานเมืองเริ่มจาก Marvel บทที่ 56 ฝนดาวตกบทขยี้เหล่าปีศาจ ลงโฆษณาที่นี่ ฟีน่าเงยหน้าขึ้นมองไปทางหนึ่งเธอรู้จักคนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถควบคุมไพโรบลาสได้อย่างแม่นยำแต่คนคนนั้นควรได้รับการลงโทษในเวิร์กช็อปเล่นแร่แปรธาตุ นาตาชาโรมานอฟก็มองตามสายตาของฟีน่าและเห็นร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางคลื่นความร้อนชายคนนั้นถือไม้เท้าประหลาดอยู่ในมือและสวมชุดคลุมขาดคนอื่นๆที่ไม่รู้จักเขาจะคิดว่าเขาเป็นคนไร้บ้านและจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นนักมายากล เบลซอนักมายากลฟีน่าตะโกนด้วยความตื่นเต้นเบลซอพยักหน้าให้ฟีน่าและจ้องมองเฟรดดี้แม้ว่าเขาจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่ร้ายแรงพอที่จะต้องดำเนินการใดๆแต่คำพูดของเฟรดดี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจจริงๆเขาโกรธมากในช่วงนี้และตอนนี้ในที่สุดเขาก็พบคนที่สามารถระบายความโกรธของเขาได้และเบลซอก็ไม่ลังเลอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การเอาชนะคนหนุ่มสาวและคนแก่ทั่วๆไปหรือเฟรดดี้เลียเลือดบนกรงเล็บของเขาและดูดซับอารมณ์แห่งความกลัวทั้งหมดในความฝันอันลึกซึ้งเข้าไปในร่างกายของเขาและความฝันทั้งหมดก็สงบลงทันที เจ้าผู้เป็นอมตะข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าเล่นกับลูกไฟเจ้าจะต้องถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่านเฟรดดี้ยังพูดไม่จบก็เกิดลูกไฟยักษ์พุ่งชนลงมา นี่มันผิดจริยธรรมจริงๆเขาเริ่มโจมตีก่อนจะพูดจบเป็นการรังแกเฟรดดี้หลบได้อย่างบ้าคลั่งในความฝันของเขา เมื่อบลาเซ่ใช้ปีร็อกบลาสเขามีความนุ่มนวลและลื่นไหลมากและเขายังสามารถคาดเดาตำแหน่งแฟลชของเฟรดดี้ได้แม่นยำทุกครั้งแอลมันสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้งานมากในการระเบิด เบลซอถล่มมาเป็นเวลาครึ่งนาทีและฟีน่าที่อยู่ข้างๆเขาก็มีดวงดาวในดวงตาของเธอเธอคิดว่านี่มันทรงพลังเกินไปฉันก็อยากทำเหมือนกันแต่โชคร้ายที่ฉันไม่แข็งแกร่งพอ นาตาชาโรมานอฟรีบซ่อนตัวอยู่ข้างหลังฟีน่าโดยคิดในใจว่าถ้าหากนักมายากลที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันคนนี้รู้ว่าเขากำลังสร้างอันตรายมากกว่าประโยชน์เขาคงไม่เผาฉันด้วยลูกไฟหรอกใช่ไหม ความฝันรวมหมู่ของเมืองขนาดไฟนี้ถูกทำลายลง3 หรือ 4 ครั้งในเวลาครึ่งนาที เฟรดดี้ทำได้เพียงแค่ซ่อมแซมมันต่อไปหากขาดความสามารถแฟลชที่เพิ่มเข้ามาจากความฝันเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถทนทานได้นาน ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากการดึงเอาความกลัวออกมามากเกินไปความฝันส่วนตัวอันลึกซึ้งหลายๆอย่างก็พังทลายลงและผู้คนข้างในก็วิ่งออกมาและปรากฏตัวในฝันรวมด้วยเช่นกัน เมื่อทุกคนออกมาพวกเขาก็เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของเบลซอและซ่อนตัวเงียบๆอยู่ที่มุมห้องไม่มีใครกล้าขยับตัวเลย เบลซอสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกโล่งใจในที่สุดเขาไม่ต้องกังวลเรื่องการสูญเสียทรัพย์สินอีกต่อไปและสามารถแสดงได้อย่างเต็มที่ เฟรดดี้หยุดและหายใจเข้า2-3 ครั้งคิดว่านักเวทคนนี้คงจะหมดมานานแล้ว ก่อนที่เขาจะเยาะเย้ยเบลซอก็โบกไม้เท้าของเขาอย่างอ่อนโยนและความฝันทั้งหมดก็ถูกปกคลุมด้วยวงเวทมนต์จำนวนมหาศาลซึ่งยึดพื้นที่ไว้และล็อกไว้ได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่สามารถใช้คาถาอวกาศส่วนใหญ่ในสถานที่แห่งนี้ได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากเบลซอเฟรดดี้เห็นว่าเขาสูญเสียความสามารถในการหลบหนีและเกิดอาการตื่นตระหนกมาก เบลซอยกไม้เท้าในมือขึ้นและท้องฟ้าแห่งความฝันในเมืองเอมก็เริ่มเปล่งประกายแสงสีน้ำเงินจุดแสงแต่ละจุดคือการระเบิดไฟที่ควบแน่นนี่คือคาถาประจำตัวของเขาฝนดาวตก เฟรดดี้ตกใจกลัวจนพูดไม่ออกเมื่อเห็นสิ่งนี้เขาจึงรีบวิ่งไปหาเบลซอและเตรียมโจมตีเขาในระยะใกล้ นาตาชาโรมานอฟอยากจะช่วยแต่ฟีน่ารีบห้ามเธอไว้อย่ากังวลฝันร้ายนั้นกำลังแสวงหาความตายอยู่ครูของฉันเป็นอัศวินระดับกลางก่อนที่จะกลายเป็นนักเวท อัศวินระดับกลางนาตาชาโรมานอฟมองไปที่เบลซอและเห็นว่าเขาวางกระบองลงเช็ดปลายกระบองเบาๆแล้วดึงดาบสั้นออกมาทันทีปรากฏว่ากระบองนี้ใช้งานได้หลากหลายและเปลือกยังใช้เป็นฝักดาบได้ด้วยมีปรมาจารย์อยู่ท่ามกลางผู้คนจริงๆเฟรดดี้วิ่งเข้าหาแสงดาบของเบลซอโดยตรงและถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันทีแต่ในวินาทีต่อมาเขาก็เกิดใหม่อีกครั้งที่ขอบของความฝันในเมืองเอมเมื่อมองขึ้นไปเขาก็เห็นว่าฝนดาวตกพร้อมที่จะไป การต่อสู้ระยะประชิดเป็นไปไม่ได้และการต่อสู้ระยะไกลยิ่งเป็นไปไม่ได้เฟรดดี้ทำได้แค่วิ่งหนีอย่างสิ้นหวังเท่านั้น นักมายากลจับพวกมันให้มีชีวิตการทำให้พวกมันมีชีวิตรอดมีค่ามากกว่าฟีน่าตะโกน เมื่อได้ยินเช่นนี้เบลซอก็ปรับวิถีของฝนดาวตกเล็กน้อยและเล็งไปที่ความฝันโดยตรงทำลายความฝันเล็กๆนั้นในทันทีและแม้แต่เครือข่ายความฝันรวมของมนุษย์ในบริเวณใกล้เคียงก็ได้รับผลกระทบด้วย หลังจากออกจากความฝันกูดาและเดสก็รีบห้ามคนของตนไว้พวกเขาทั้งหมดเห็นพลังของเบลซอและช่วยชีวิตคนจากความฝันนั้นไว้และพวกเขาไม่อยากตายอีกเพราะเหตุผลอื่น ฟีน่าวิ่งไปที่ซากศพของเฟรดดี้และรอยบนมือของเธอก็ปลดเชือกที่ใช้ในการกักขังเฟรดดี้ออกไป ฟีน่าอย่าโลภมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูในอนาคตให้คิดถึงผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับก่อนเบลซอเดินไปหาฟีน่าแล้วกระซิบเตือนเธอ ก่อนที่เธอจะพูดจบฟีน่าก็กระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้นและแสดงคะแนนของเธอให้เบลซอดูนักมายากลฉันเก็บคะแนนไว้ได้เยอะมากและสามารถช่วยเธอชำระหนี้ได้ ฉันอ่านคำอธิบายคะแนนแล้ว1คะแนนสามารถนำไปแลกคริสตัลมานาบริสุทธิ์จำนวนมากได้อีก2-3ครั้งคุณก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเวิร์กช็อปเล่นแร่แปรธาตุอีกต่อไปแล้วฟีน่ายิ้มอย่างสดใสนักมายากลคุณเพิ่งพูดอะไรไป56บทที่57บทเพลงอาถรรพ์แห่งความฝันอันน่าสะพรึงกลัว ลงโฆษณาที่นี่เบลซอรู้สึกซาบซึ้งมากเมื่อก่อนเขาเหงามากแต่ตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยเมื่อเขาเจอปัญหา พระเจ้าเต็มใจช่วยฉันเขาแตะศีรษะของฟีน่าเบาๆนักมายากลไม่ต้องกังวล จีแลนเมจิเชียนช่วยฉันปิดกั้นการลงโทษบางส่วนจากรัฐสภาได้ ท่านควรเก็บคะแนนเหล่านี้ไว้กับตัวเองเพื่อรักษาเสถียรภาพให้อาณาจักรของท่านมิฉะนั้นท่านอาจจะร่วงหล่นลงมาได้ง่ายหลังจากเลื่อนตำแหน่งหากอาณาจักรของท่านไม่มั่นคง เมื่อฟีน่าได้ยินเช่นนี้เธอจึงรีบตรวจสอบตัวเองและอุทานว่าโอ้พระเจ้าฉันได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนักเวทอย่างเป็นทางการแล้วถูกต้องแล้วฉันจะส่งแบบจำลองคาถาของสัตว์ธาตุไฟไมโครให้คุณทันที คุณสามารถใช้สิ่งนี้เป็นรากฐานของนักมายากลอย่างเป็นทางการได้ หากคุณต้องการเรียนรู้คาถาของสำนักหรือธาตุอื่นฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ความรู้ที่ทรงคุณค่าที่สุดของฉันก็คือความรู้ข้อนี้ เบลซอกล่าวด้วยรอยยิ้มฟีน่ายิ้มจากนั้นก็นึกถึงเรื่องบางอย่างได้และดึงนาตาชาโรมานอฟเข้ามาหาเนโครแมนเซอร์นี่เพื่อนของฉันเองซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมอูโรโบรอสด้วย คุณช่วยทำน้ำยาทดลองหน่อยได้ไหมน้ำยาที่ห้างมันแพงเกินไป นาตาชาโรมานอฟรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเธอไม่คาดคิดว่าฟีน่าจะแนะนำตัวเองกับครูตรงๆขนาดนี้ เบลซอเหลือบมองเธอจากนั้นก็หยิบยาทดลองจำนวนหนึ่งออกมาจากพื้นที่ส่วนตัวของเขาและให้มันกับนาตาชาโรมานอฟ มียาสำหรับอาชีพต่างๆอยู่ในนั้นมากพอให้เธอใช้ โอเคฟีน่าฉันยังมีเวลาว่างฉันจะบอกวิธีไปต่อให้เบลซอพูดพร้อมดึงมือฟีน่าแล้วจากไปด้วยการกระโดดข้ามมิติ ทันทีที่ฟีน่าและเบลซอจากไปนาตาชาโรมานอฟก็ถูกล้อมรอบโดยกูดาเดสและกลุ่มคนสายตาของพวกเขาแทบจะจับจ้องไปที่ยาทดสอบในมือของนาตาชาโรมานอฟ ทุกคนคุณคิดว่าจะมีใครสามารถต้านทานลูกไฟจากนักมายากลได้บ้างไหมนาตาชาโรมานอฟปิดกล่องยาอย่างแน่นหนาและมองทุกคนอย่างแผ่วเบาหรือว่าคุณไม่อยากจะจัดการกับบอสนักมายากลพวกนี้อีกในอนาคต กูด้าตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้นใช่แล้วนักมายากลสองคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเมื่อมองดูครั้งแรกนักมายากและมีเครือข่ายที่กว้างขวางและมีสถานะสูงในโลกนาตาชาโรมานอฟดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฟีน่าหากพวกเขาปล้นอย่างเปิดเผยพวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไรในอนาคต พวกเราทุกคนเป็นสุภาพบุรุษแต่ที่นี่ห่างไกลและอันตรายถ้าคุณยอมแบ่งให้เรา2 ใน 3เราก็สามารถพาคุณออกไปได้กูดาจ้องไปที่นาตาชาโรมานอฟและคำพูดของเขาเต็มไปด้วยคำขู่ นาตาชาโรมานอฟรู้ดีถึงความคิดของพวกเขาในใจหากพวกเขาไม่ทำอย่างเปิดเผยพวกเขาก็สามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการโดยการลอกบัตรประจำตัวออกไปอย่างลับๆน่าเสียดายที่กลวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลกับนาตาชาโรมานอฟ นาตาชาโรมานอฟยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้คุณควรจะอธิษฐานเพื่อประโยชน์ของคุณเองดีกว่า ในความเป็นจริงนาตาชาโรมานอฟได้คำนวณไว้ในใจแล้วว่าคนพวกนี้คงจะซุ่มโจมตีเธออยู่นอกเมืองแต่กลับมีกลุ่มคนรออยู่ข้างนอกเมืองแล้วเมื่อทั้งสองกลุ่มต่อสู้กันเธอสามารถใช้โอกาสนี้หลบหนีไปได้คนร้ายอิสระคนนี้ไร้ประโยชน์ ในขณะนี้หลัวเหวินกำลังนั่งอยู่ที่บ้านจ้องมองไปที่หน้าการชำระเงินของสคริปต์ที่7ครั้งนี้เพื่อสร้างบทบาทของเบลซอเขาใช้พลังงานทางจิตใจจำนวนมากด้วยการลงทุนครั้งใหญ่ผลตอบแทนจึงถือว่ามากพอสมควร ชื่อของฉากที่7คือการต่อสู้ระหว่างนักมายากรและเฟรดดี้ โดยสรุปเฟรดดี้ฝันร้ายทารกแรกเกิดที่โลภมากกล้าที่จะกระตุ้นนักมายากรมือใหม่ฟีน่าที่เข้ามาสืบสวน แต่น่าเสียดายที่เขาไม่รู้ว่ามีคำพูดโบราณในโลกนี้ที่ว่าหากคุณเอาชนะคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็จะมา ลองดูผลการพัฒนาสิเยี่ยมมากผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาแล้วยังทรงพลังมากอีกด้วยนักมายากลมอร์นิ่งสตาร์ลอร์ดบลาเซ่ห้องทดลองเล่นแร่แปรธาตุธรรมดาเฟรดดี้ฝันร้ายที่กำลังจะตายและหอนาฬิกาชั้นเดียวปลอม มาพูดถึงนักมายากรแห่งมอร์นิ่งสตาร์อย่างบลาเซ่กันดีกว่า เขามีความชำนาญในการใช้คาถาธาตุไฟและเป็นบุคคลระดับนักเวทผู้ยิ่งใหญ่พร้อมด้วยความสามารถในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เหนือชั้น ความฟิตทางกายและทักษะการต่อสู้ของเขาอยู่ระดับอัศวินระดับกลาง เขาสามารถสร้างยาและสิ่งของวิเศษต่างๆได้หลายชนิดและยังรู้วิธีสร้างสิ่งของวิเศษบางอย่างอีกด้วย นอกจากนี้เขายังมีโมเดลคาถาที่ได้รับการปรับแต่งพิเศษหลากหลายและสามารถเชี่ยวชาญคาถาทั่วไปส่วนใหญ่ที่ต่ำกว่านักเวทระดับสูงได้ ปรัชนีมาพูดถึงเวิร์กช็อปเล่นแร่แปรธาตุแบบง่ายๆกันดีกว่าซึ่งเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการทำยาเวทมนต์และไอเทมเวทมนต์ ถึงแม้จะเรียบง่ายแต่ฟังก์ชันของมันกลับไม่เรียบง่าย สามารถจำกัดระดับสูงสุดของรายการที่ผลิตลดการใช้ทรัพยากรและปรับปรุงคุณภาพของรายการที่ผลิต ความสามารถในการป้องกันตัวเองนั้นยังเข้าถึงระดับมืออาชีพระดับกลางอีกด้วยและสามารถรองรับนักมายากลนักเล่นแร่แปรธาตุขนาดใหญ่นักมายากลนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูง10คนและผู้เชี่ยวชาญอื่นๆเพื่อสร้างไอเทมร่วมกันได้ หากสามารถหาผู้เชี่ยวชาญระดับสูง10คนและผู้เชี่ยวชาญอื่นๆมาช่วยเหลือประสิทธิภาพการผลิตก็จะสูงขึ้น ตอนนี้ไนท์แมร์เฟรดดี้กำลังอยู่ใกล้จุดตายแล้วความสามารถในการควบคุมความฝันของเขาทรงพลังมากและระดับความสามารถโดยรวมของเขาจะอยู่ที่ระดับผู้เชี่ยวชาญระดับกลาง เจ้าตัวนี้เก่งมากในการหลบหนีและเอาชีวิตรอดด้วยการกลืนความกลัวเข้าไปซึ่งสามารถปรับปรุงความสามารถของเขาได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเขาได้รับการเผาไหม้อย่างรุนแรงจากเปลวไฟครั้งนี้และตอนนี้พลังของเขาหมดลงอ่อนแอและได้รับบาดเจ็บสาหัส 57 บทที่ 58 นักเวทเข้าสู่ความฝันและต่อสู้กับปีศาจฝันร้าย ลงโฆษณาที่นี่มาพูดถึงหอนาฬิกาชั้นเดียวปลอมกันบ้างซึ่งจริงๆแล้วเป็นชั้นหนึ่งของหอนาฬิกาโลกที่วิวัฒนาการมาจากสถานการณ์ที่ 7 มันยอมให้คนจากภายนอกเข้ามาได้แต่ต้องใช้พลังงานเพื่อรักษาไว้ ความสามารถในการป้องกันตัวเองนั้นเข้าถึงระดับสูงของมืออาชีพได้และยังสามารถใช้พลังงานจำนวนมากในการฉาย layer นี้ออกสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้อีกด้วย หลังจากพัฒนาสถานการณ์ที่ 7 โรวันรู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยมานาอย่างกระทันหันและพลังจิตของเขาเข้มข้นขึ้นและคุณภาพก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่ามีอวัยวะพิเศษในร่างกายซึ่งก็คือผลประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นร่างของเบลซอร์ แม้ว่าตอนนี้โรวันจะไม่ใช้สคริปต์ในการสร้างความสามารถแต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ระดับสูงของอเวนเจอร์ในชีวิตก่อนหน้านี้และผู้ชายคนนี้มีความสามารถในการป้องกันตัวที่แข็งแกร่งมากถึงแม้ว่าเขาจะเอาชนะเขาไม่ได้แต่เขาก็สามารถหลบหนีได้ ก่อนที่โรวันจะมีเวลาสัมผัสพลังนี้เขาก็เห็นเบลซอกำลังบอกลาฟีน่าและกระโดดข้ามมิติไปทางด้านข้างจากนั้นเขาก็หยุดอยู่หน้าประตูลวงตาเคาะประตูแล้วพูดว่าอาจารย์จีรานฉันมาที่นี่เพื่อบอกลาคุณฉันจะกลับไปรับโทษทัน มานี่สิเข้ามาแล้วนั่งลงก่อนตอนนี้โรวันเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วพลังของเขาเหนือกว่าเบลซอแล้วด้วยไอเทมพิเศษเหล่านี้เขาสามารถเล่นบทบาทของจีรานได้ดีแม้จะไม่มีบทก็ตาม หลังจากพูดคุยกับบลาเซ่ได้สักพักความคิดและอารมณ์ของชายคนนี้ก็เปลี่ยนไปมากและเขาดูแตกต่างไปจากครั้งแรกที่เจอเขาโดยสิ้นเชิง อยากกลับไปที่ร้านเล่นแร่แปรธาตุในช่วงนี้โรวันพูดกับเบลซอเพราะร้านเล่นแร่แปรธาตุธรรมดาไม่เหมาะกับเขาอีกต่อไปแล้วและเขาจะไม่อยู่ที่นั่นแม้ว่าจะถูกลงโทษก็ตาม แล้วคุณคิดว่าฉันควรจะไปที่ไหนเบลซอถาม ไปตามหาผู้เฒ่าโรวันกล่าวผู้วิเศษผู้เฒ่าได้ปกป้องสันติภาพมาเป็นเวลานานและตอนนี้ถึงคราวของเราที่จะเข้ามาดูแลแล้วคุณไปติดตามเขาไปดูขั้นตอนการปฏิบัติงานของพวกเขาช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาของคุณในการรับโทษของคุณโรวันได้คิดถึงการจัดการนี้ไว้แล้ว ในสคริปต์7ดาวเคราะห์นี้ไม่มีสถานที่ใดที่เหมาะสมสำหรับบลาเซ่ยกเว้นห้องเล่นแร่แปรธาตุธรรมดาไม่เหมาะสมที่จะให้เขาอยู่ตรงโลกภายนอกในปัจจุบัน Ancient One เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดซึ่งจะไม่เปิดเผยตัวตนของเขาและความสามารถของบลาเซ่จะไม่สูญเปล่า ตอนนี้โรวันรู้สึกว่าเขาโชคดีที่ถูก Ancient One ค้นพบหากไม่มี Ancient One คอยช่วยเหลือและช่วยแก้ปัญหาเขาจะต้องพิจารณาเรื่องอื่นๆอีกมากมายและความเร็วในการพัฒนาจะช้าลงอย่างแน่นอน ตกลงฉันจะไปเบลซอตกลงแต่ไม่ได้ออกไปทันทีเขายืนอยู่ตรงนั้นและดูเหมือนจะมีอะไรจะพูด โรวันเห็นความลังเลของเขาจึงพูดว่าบอกฉันหน่อยสิถ้าคุณมีปัญหาอะไร เบลซอรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและกระซิบว่าคุณช่วยยืมวัสดุเวทมนต์ระดับต่ำให้ฉันหน่อยได้ไหมตอนนี้ฉันถูกจำกัดโดยรัฐสภาและไม่สามารถซื้อวัสดุได้ฉันไม่สามารถใช้สิ่งของจากนักเวทมนต์แห่ง Ancient One ได้ดังนั้นเขาเคยดูถูกวัสดุระดับต่ำเหล่านี้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาของเขาไปแล้ว หลัวเหวินยิ้มเล็กน้อยสำหรับศิษย์ของคุณใช่ไหมฉันรู้จักเธอเธอเป็นเด็กสาวที่บริสุทธิ์และใจดี เขาอมยิ้มดูเหมือนว่าอาจารย์และศิษย์จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเมื่อสภาผู้ใช้เวทมนต์ส่งเอกสารมาให้ฉันจะขอให้พวกเขาเตรียมสำเนาพิเศษอีกฉบับ อย่างไรก็ตามเมื่อการลงโทษของคุณสิ้นสุดลงวัสดุชดเชยก็จะหายไปคุณยอมรับมันได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาแน่นอนขอบคุณมากนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่จีลานเบลซอกล่าวด้วยความขอบคุณเมื่อการลงโทษสิ้นสุดลงเขาจะไม่ขาดแคลนวัสดุเหล่านี้โดยธรรมชาติตอนนี้เขาสามารถให้สำเนาพิเศษแก่สาวกของเขาได้ซึ่งจะช่วยให้เธอเติบโตได้มาก เทือกเขาหิมาลัยเป็นสถานที่ที่หนาวเย็นที่สุดในโลกแต่ถึงกระนั้นมนุษย์ก็ยังคงสร้างบ้านของพวกเขาไว้ที่นี่และความหนาวเย็นก็ไม่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตรอดของพวกเขาได้ วันนี้มีแขกรับเชิญใหม่มาเยือนนักมายากลเบลซอ เขาสวมชุดคลุมบางๆและเดินไปข้างหน้าในลมและหิมะ เทือกเขาหิมาลัยนั้นหนาวจริงแต่เขาชอบผู้คนที่นี่เพราะพวกเขามีพลังในการเอาตัวรอด ผู้คนที่เขาพบระหว่างทางก็เป็นมิตรมากเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเบลซอแต่งตัวบางมากผู้คนจำนวนมากจึงหยิบอาหารเช่นมันเทศย่างออกมาให้เขาและบางคนก็อยากจะให้เสื้อคลุมกับเขา หลังจากที่เบลซอปฏิเสธความใจดีของทุกคน ทุกคนก็เริ่มคาดเดาว่าเขาอาจจะเป็นนักพรต ไม่นานหลังจากนั้นเบลซอก็มาถึงอาคารแปลกๆแห่งหนึ่งและเคาะประตูสองครั้งด้วยไม้เท้าของเขา ประตูเปิดออกพร้อมกับมีเสียงฟู่และมีชายชื่อเบเนดิกต์วองยืนอยู่ข้างใน เมื่อเขาเห็นรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดเล็กน้อยของเบลซอ เขาก็ไม่ได้หลบแต่ประกบมือเข้าด้วยกันและแสดงความเคารพอย่างเคารพ นักมายากลผู้ยิ่งใหญ่เบลซอ ใช่แล้ว เบลซอตอบอย่างนุ่มนวล ฉันได้รับมอบหมายจากนักมายากลจีลานให้ไปตามหาผู้วิเศษแห่งโบราณ ฉันขอถามได้ไหมว่าเธออยู่ที่นี่หรือเปล่า เธออยู่ตรงนั้นโปรดตามฉันมา หวังกำลังรอเบลซออยู่ที่นี่โดยเฉพาะ หลังจากรับเขาแล้วเขาก็พาเขาไปที่ลานบ้าน 58 ตอนที่ 59 เด็กสาวผมแดงกวาดล้างอาณาจักรแห่งวิญญาณ Advertise here ระหว่างทางเบลซอมองไปรอบๆสถานที่และพบว่าการป้องกันเวทมนต์ที่นี่มีการละเว้นหลายอย่าง และเขาไม่เห็นสิ่งที่สร้างขึ้นอย่างเช่นโกเลมเลย เขารู้สึกว่าสถานที่นี้ดูเหมือนวิหารมากกว่าจะเป็นที่พักอาศัยของจอมเวทสูงสุด แน่นอนยกเว้นนักเรียนที่กำลังฝึกฝนคาถา เอนเชียนวันกำลังนั่งอยู่ในห้องเพื่อสั่งสอนลูกศิษย์ของเธอ เมื่อเธอเห็นใครบางคนอยู่ที่ประตู เสียงของเธอก็หยุดลงและเธอหันไปมองที่บลาเซ่ โรวันเคยเล่าถึงสถานการณ์ของเบลซอให้เอเชียนวันฟังมาก่อนแล้ว และเอเชียนวันก็อยากรู้เกี่ยวกับนักเวทผู้ทรงพลังจากสำนักอื่นเช่นกัน อย่างไรก็ตามเธอยังคงพอใจมากกับความก้าวหน้าในปัจจุบันของโรวัน ท่านจอมเวทสูงสุดเกิดอะไรขึ้น ศิษย์คนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะถาม นักเวทเอนเชียนวันยืนขึ้นช้าๆและกล่าวอย่างเบาๆว่า มีแขกมา ท้ายที่สุดแล้วบลาเซ่ก็เป็นฝ่ายริเริ่มที่จะมาหาเธอ ดังนั้นเธอจึงต้องสุภาพเล็กน้อย เบลซอเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วเมื่อเขาเข้าไปในประตูเขาก็เหลือบมองผู้ฝึกหัดด้านล่าง จากนั้นก็หยุดมองพวกเขานักเวทแห่งเอนเชียนวันนั้นทรงพลังจริงๆแต่การยืมพลังจากมิติอื่นนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถเรียนรู้ได้ ท่านผู้เฒ่าข้าพเจ้าคือเบลซอ เบลซอโค้งคำนับอย่างสุภาพ ยินดีต้อนรับสู่คามาทัช แอนเชียนวันพยักหน้าชื่อนี้มีความหมายมากสำหรับเธอ เพราะเป็นตัวแทนของบ้านเกิดของเธอ ฉันได้คุยกับจีหลานแล้วคุณไปต่อได้ตามสบายแต่อย่าออกไปจากที่นี่จะดีกว่า ฉันจะแจ้งให้คุณทราบก่อนที่การกระทำจะเริ่มขึ้น จีลาน เบลซอ นี่มันมาจากไหน เคซิเลียซอด้านล่างมองดูเบลซอด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์ ราวกับว่าเขากำลังสงสัยเกี่ยวกับที่มาของบุคคลนี้ ข้าจะทำตามข้อตกลงของท่าน เบลซอไม่ถือเอาเคซิเลียซอมาใส่ใจเลย เขาอ่อนแอเกินไปและไม่คุ้มกับความลำบากของเขา นอกจากนี้หากสะดวกโปรดจัดสถานที่ให้ข้าด้วยข้าต้องการปรุงยาเวทมนต์ให้สาวกของข้า อย่ากังวลเลยคุณสามารถปรึกษาเรื่องนี้กับกษัตริย์ได้ ผู้เฒ่ากล่าวต่อไปเปลวไฟในดวงตาของเธอเหมือนเปลวไฟที่เดินได้ เมื่อได้ยินว่าเขายังมีสาวกผู้เฒ่าก็มีแผนใหม่ในใจ อาจารย์จีหลานส่งคุณมาที่นี่ไม่เพียงเพื่อเรียนรู้กระบวนการตอบสนองเท่านั้น แต่ยังเพื่อให้เราสื่อสารกันได้มากขึ้นด้วย ฉันก็อยากรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของหอนาฬิกาเหมือนกัน ครั้งสุดท้ายที่ฉันพบกับจีหลานก็เมื่อกว่า10 ปีที่แล้ว หอนาฬิกาเหรอ เคซิเลียซอก็ยิ่งสับสนมากขึ้น มันเป็นอีกชื่อที่ไม่คุ้นเคย อาจจะเป็นชื่อรหัสของพลังที่ยิ่งใหญ่บางอย่างหรือไม่ เบลซอโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวกับนักเวทผู้เฒ่าผู้แก่ ท่านผู้เฒ่าผู้แก่โปรดอภัยที่ข้าพเจ้าพูดตรงไปตรงมา โรงเรียนเวทมนต์ทั้งสองของเรามีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผลขององค์การสื่อสารก็อาจจะอยู่ในระดับเฉลี่ยแน่นอนครับตั้งแต่คุณเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ผมก็เห็นด้วยแต่ เขาหันมองไปรอบๆดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เหล่านักมายากลของคามาทัช จากนั้นก็ส่ายหัวราวกับว่าเขารู้สึกว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ แล้วเขาจะสื่อสารกับใครได้เมื่อเห็นเช่นนี้เคซิเลียซอก็โกรธมาก นานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ถูกดูหมิ่นเช่นนี้ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไม่สนใจเลย คำพูดของเบลซอไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย แล้วทำไมเราถึงไม่แข่งขันกันล่ะ ทันทีที่เอนเชียนวันพูดจบกระจกก็เปิดออกเพื่อรับทุกคนที่อยู่รอบๆเขา เบลซอตกตะลึง เขาถูกจับก่อนที่จะทันได้ตอบสนอง ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นเห็นได้ชัดเกินไป เบลซอขี้เกียจเกินกว่าจะคุยโวว่าเวทมนต์ของเขาทรงพลังแค่ไหน เขาเห็นเอนเชียนวันและจีแลนเป็นคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายร่างใหญ่เช่นนี้ เขาไม่อยากดูโง่เขลาเกินไป ขออภัยทุกคนครับ เบลซอพูดแบบนี้แล้วจับไม้เท้าไว้แน่น มานาในร่างกายของเขาหมุนเวียนเหมือนน้ำเดือด และธาตุเปลวไฟก็เติมเต็มพื้นที่โดยรอบโดยตรง ถึงแม้จะมองไม่เห็นไฟด้วยตาเปล่า แต่ความรู้สึกร้อนแรงทำให้เหล่านักมายากลของคามาทัชอดไม่ได้ที่จะถอยหลังสองก้าว พวกเขาทั้งหมดรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกเผา เบลซอเริ่มแสดงทักษะของเขาออกมาแล้ว พลังมานาการหมุนเปลวเพลิงคาถาหลายคาถาการเพิ่มประสิทธิภาพคาถาชื่อคาถาที่สวยงามเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาทีละชื่อ การพุ่งมานาให้คาถาของคุณร่ายได้เร็วขึ้นและคาถาที่ร่ายแต่ละครั้งสามารถสะสมเครื่องหมายมานาเพื่อปรับปรุงผลของคาถาได้ การหมุนเวียนเปลวไฟ การใช้เวทมนต์ไฟสามารถคืนมานาและปรับปรุงผลของเวทมนต์ถัดไปได้ คาถาหลายคาถา บางครั้งเมื่อคุณร่ายคาถาคุณอาจได้รับคาถาพิเศษของคาถาเดียวกันโดยไม่ต้องเสียมานา เพิ่มประสิทธิภาพคาถา เพิ่มประสิทธิภาพของคาถาให้สูงสุด แต่ต้องใช้มานาเพิ่มขึ้น คาถาเสริมเหล่านี้ปรากฏขึ้นบนตัวเบลซออย่างต่อเนื่อง และนี่คือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเขา เมื่อเทียบกับการต่อสู้ครั้งแรกกับเฟรดดี้ วิธีการปัจจุบันนั้นห่างไกลจากความธรรมดาอย่างมาก ในสถานะปัจจุบันของบลาเซ่นับประสาอะไรกับการใช้ฝนดาวตกทำลายความฝัน แม้แต่ปีร็อกบลาสก็เกือบจะระเบิดมันได้ เอนเชียนวันมองดูบลาเซ่ร่ายเวทเสริมพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาและไม่มีเจตนาจะขัดจังหวะเขา 59 บทที่ 60 การระเบิดของเปลวเพลิงสะเทือนฝันร้าย Advertise here ไอ้นี่มันแข็งแกร่งเกินไป เคซิเลียซอก้าวถอยหลังด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะรักษาระยะห่างจากเบลซอไว้ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะถูกแผดเผาและเลือดของเขากำลังจะเดือด อย่างไรก็ตามเอนเชียนวันนั้นสงบมากเธอรู้สึกว่าแม้ว่าบลาเซ่จะทรงพลังแต่เขาก็ยังตามหลังดอร์มัมมูอยู่เล็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่โพสท่าและพลังงานสีทองเบ่งบานระหว่างมือของเขา เบลซอไม่ได้พูดอะไรเลยและใช้ระเบิดเพลิงแบบเรียบง่ายและรุนแรง และลูกไฟขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากด้านหน้าของเขาทีละลูก ปรมาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ได้หลบหลีกแต่กลับวาดวงกลมด้วยมือเพื่อควบแน่นโล่โดยปิดกั้นพีโรบลาสทั้งหมดโดยตรง โดยไม่ถอยกลับแม้แต่ก้าวเดียว เบลซอรู้ว่าเขาไม่น่าจะเอาชนะเอเชียนวันได้ แต่เขาไม่ควรแสดงตัวว่าอ่อนแอเกินไป ครั้งนี้เขามาในนามของหอนาฬิกา และเขาต้องแสดงให้คนอื่นเห็นความแข็งแกร่งของเขา ดังนั้นบลาเซ่จึงยิงไปทางซ้ายและขวาและเปลวเพลิงก็แพร่กระจายอย่างรุนแรงในบริเวณกระจกนี้ และในชั่วพริบตามันก็กลายเป็นทะเลเพลิง ในทะเลเพลิงผู้เฒ่าผู้เฒ่าเดินอย่างสบายๆราวกับว่าเขากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเอง ขณะที่เธอเดินเธอยังเพิ่มโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทางของเธอที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้เบื้องหลังเธอด้วย ทุกหนทุกแห่งที่เธอเดินไปไฟก็หายไปทันทีราวกับว่าถูกเครื่องดูดฝุ่นดูดออกไปและเปลวไฟอื่นๆก็เข้ามาเติมเต็มมัน เบลซอเห็นจังหวะที่เหมาะสมจึงหยิบไม้เท้าของเขาขึ้นมาตีอย่างแรงและฝูงมอนสเตอร์ไฟก็กระโดดออกมาจากทะเลไฟและพุ่งเข้าหาเอนเชียนวัน เอนเชียนวันมองดูสัตว์ประหลาดไฟเหล่านี้ด้วยความสนใจ เธอแอวบไปตรงหน้าพวกมันจากนั้นปรบมือสัตว์ประหลาดไฟเหล่านั้นก็กระจายตัวไปในอากาศทันทีและพวกมันก็ไม่มีเวลาทำลายตัวเองด้วยซ้ำ เบลซอมองดูฉากนี้และรู้สึกไม่แน่ใจเล็กน้อย คาถาของเขาไม่ว่าจะเป็นรังสีความร้อนหรือการระเบิดเป็นลูกโซ่ ก็ไม่มีผลต่อเอนเชียนวันคาถากลุ่มเหล่านั้นเช่นฝนดาวตกแม้ว่าจะครอบคลุมพื้นที่กว้างและมีพลังต่อเนื่อง แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับปรมาจารย์อย่างเอนเชียนวัน ขณะที่เบลซอกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป แอนเชียนวันก็ได้ไขปัญหามอนสเตอร์ไฟทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว มอนสเตอร์ไฟเหล่านั้นถูกเธอทำลายก่อนที่พวกมันจะมีเวลาฟื้นคืนชีพ เอนเชียนวันยังให้คะแนนบลาเซ่ในใจของเขาอีกด้วยนักมายากลคนนี้มีความแข็งแกร่งและมีพลังทำลายล้างมหาศาล ในคามาไทยไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ยกเว้นนักมายากลเอนเชียนวันอย่างไรก็ตามหากเขาใช้คาถาที่แปลกประหลาดกว่านี้ก็ยังมีคนที่สามารถเอาชนะเขาได้ คาถาและความสามารถของคามาทาจอล้วนมาจากสิ่งมีชีวิตทรงพลังในโลกและมิติอื่นๆหากคุณไม่รู้รายละเอียดและวิธีเจาะคาถาเหล่านี้คุณอาจติดกับดักใหญ่ได้ง่ายๆ ท่านอาจารย์ผู้เฒ่าโบราณท่านแข็งแกร่งเกินไปจริงๆข้ายอมรับว่าคาถาของข้าไม่สามารถทำลายการป้องกันของท่านได้แต่ข้ามีเคล็ดลับอีกอย่างข้าอยากขอคำแนะนำจากท่านเบลซอมองไปที่ผู้เฒ่าโบราณแล้วพูดอย่างจริงจังกลอุบายของเขาเป็นคาถาทดลองที่เกือบจะทำลายหอคอยนักเวทของเขาเองไปแล้ว แม้ว่าการทดลองครั้งสุดท้ายจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่บลาเซ่ยังคงสะสมประสบการณ์ไว้มากมายและแทบจะใช้คาถานี้ไม่ได้แต่มีอัตราความสำเร็จต่ำเล็กน้อย งั้นฉันจะดูว่ากลอุบายของคุณคืออะไร เอนเชียนวันหยุดพูดและพูดอย่างใจเย็นตอนนี้เธอกำลังวอร์มร่างกายอยู่ พูดตามตรงตราบใดที่คาถาของบลาเซ่ทำให้เธอใช้ Eye of Agamotto ได้เธอก็พอใจแล้ว นักเวทมนต์แห่งเปลวเพลิงพยักหน้า สูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นวงเวทอันซับซ้อนก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เมื่อวงเวทถูกเปิดใช้งานอุณหภูมิรอบๆวงเวทก็พุ่งสูงขึ้นทันทีแอร์ละมันแทบจะทนไม่ไหว สำเร็จไหม เบลซอรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าวงเวทเริ่มเสถียรแล้ว เขาก็รีบใช้มานาทั้งหมดที่เกิดจากคาถา Mana Surge เข้าไป หลังจากผ่านไป1 นาทีวงเวทมนต์ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ท่านผู้เฒ่าผู้เฒ่าท่านต้องรับมันไว้การโจมตีที่รุนแรงที่สุดของฉันกำลังมาถึงแล้ว นักเวทเพลิงตะโกนเสียงดังดวงอาทิตย์นิรันดร์ บูม ความร้อนระอุก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหันต่อหน้า Ancient One เหมือนกับดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าที่สาดส่องใบหน้าของเธอ อุณหภูมิที่สูงอย่างน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ทำลายเกราะป้องกันที่ Ancient One สร้างขึ้นเป็นครั้งแรก ผู้ชมด้านหลังก็ตกใจกลัวและถอยหนีครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สิ่งกั้นขวางก็ไม่สามารถป้องกันอุณหภูมิที่ร้อนระอุได้ ทุกคนแสดงวิธีการป้องกันตัวของตนเอง ซึ่งวิธีที่พบบ่อยที่สุดคือโล่เวทมนต์สีทองที่ผู้เฒ่าสามารถสร้างได้ด้วยการโบกมือ แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพายุพลังงานที่โหมกระหน่ำนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ก็สดใสยิ่งขึ้น พื้นที่กระจกโดยรอบกำลังจะถูกระเบิดขึ้นด้วยเมฆรูปเห็ดที่เกิดจากการระเบิด แต่ทันใดนั้นพื้นที่กระจกที่สั่นคลอนในตอนแรกก็กลับมาเสถียรขึ้น และเมฆรูปเห็ดก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิม เบลซอตกตะลึงจอมเวทสูงสุดคนนี้สามารถควบคุมพลังแห่งกาลเวลาได้เหมือนกับนักเวทจีหลาน ฉันเคยเตือนเขาไปหลายครั้งแล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ แสงจากดวงตาแห่งอากามอตอโตที่ห้อยอยู่บนนอกของผู้เฒ่าโบราณก็สลายไปเช่นกัน และอัญมณีก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม 60